สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วิวิว Channel วันนี้วิวนะคะก็จะมาเล่นเกม Roblox และวิวก็จะมาออกจาก เขาชื่อ map มันบอกว่าแบบเป็นการพักเที่ยงนะคะ แต่วิวไม่แน่ใจนะว่าออกจากที่ไหนเนาะไม่รู้ว่าอยู่โรงเรียนหรือบ้านหรืออะไรเนาะเพราะตัวชื่อ map ก็ไม่ได้กำกับไว้นะคะ มันก็จะมีป้าแม่ใหญ่อันหนึ่ง มันจะมีแม่ใหญ่อันหนึ่งตัวเขาก็จะอ้วนๆนิดนึงนะคะ ก็จะ นี่น่ารักไฟบักเอกนะ ปากแดงๆนะคะทุกคน แล้วก็จะมา อันนี้น่าจะเป็นแม่ครัวนะคะทุกคน นี่น่ากลัวมากมองซ้ายมองขวาเตรียมที่จะ หาแบบ คนที่มากินข้าวเขาให้ได้นะคะ เพราะว่าฝีมือเขาอะคือแบบไม่อร่อยเลยนะคะทุกคนก็คือแบบคนที่หลงเข้ามาในนี้คือต้องรีบออกกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่วิวค้างอยู่หน้านี้นะคะ เพราะว่าวิวก็ไม่แน่ใจและไม่มั่นใจนะคะว่ามันจะมีให้จัดเวลาหรือเปล่า ถ้ามีให้จัดเวลาน่ะ วิวคิดว่าวิวก็อยากเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็มันก็จะมีแอปเปิลให้เก็บ 15 ลูกนะคะ โอเควิวก็จะพยายามสอดส่องตาดูอัน แบบ feeling แบบจอบซอมเบิงอะค่ะ แบบจอบซอมเบิงว่าแถวไหนมีแอปเปิลแล้วก็จะเก็บไปนะคะ โอเคเรามากดเล่นกันเลย เอาโหมดง่าย มีจัดเวลาไหม ไม่มีใช่ไหมไม่เห็นมีเวลาขึ้นเลยนะคะทุกคน ไม่มีแน่เลย โอเค ไม่มีนะคะทุกคน เราก็จะเล่นแบบ ง่ายๆสบายๆ ทุกคนดูแม่ใหญ่อันนี้สิ แบบมันมองซ้ายมองขวานะคะ ฉันไม่ว่างที่จะทำน้ำซุปที่แสนอร่อยของฉันไม่ต้องทำค่ะ ไม่กิน กดกับคนนี้แล้วก็ไปไหนต่อ นี่ไงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Today is lunch น่าจะเป็นแบบ feeling แบบอะไรนะ โรงเรียนปะหรือว่าบ้านวิวก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่สามารถออกมาดูได้เนาะ อันนี้ก็จะมีกล้วยห้ามเหยียบกล้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะลื่นหัวแตกนะคะ นี่ทุกคนเขากำลังทำอีแล้วคือน้ำคือเขียวมาก วิวไม่รู้ว่ามันคือน้ำแบบน้ำผักน้ำสีผสมอาหารหรือน้ำอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็ควรรีบไปเอาไม่ใช่ยัง นี่เราก็จะตะลูดลงเลยนะคะ เอ๊บนี่อี โอ้ทุกคนเราตกในกองขยะนะคะ อี นี่ไปดีกว่านะคะทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ยจุด checkpoint เหรอ ไม่แน่ใจ เดินมายังไม่เห็นแอปเปิลสักลูกเลยทุกคน เพิ่งเห็น อยู่ด้านบน ด้านบนมีปะเนี่ย เดี๋ยวไปหาแป๊บนึงนะคะ โอเค ไม่มีนะคะทุกคน เราก็กลับมาแล้วเด้อ โอ้โห ทุกคนคือแบบด้านล่างก็จะมีน้ำสีเขียว น่าจะเป็นน้ำขยะนะคะ เฮ้ย หรือว่าในน้ำซุปนั้นจะเป็นน้ำขยะทุกคน อาจจะใช่แน่เลยนะคะทุกคน ห้ามกินซุปนั้นเด็ดขาดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าอาจจะเป็นน้ำแบบ เรียกว่าอะไรนะน้ำแบบมาจากขยะแบบนี้นะคะทุกคนอีเหม็นได้กลิ่นแล้วแบบเอ้ยไม่ใช่ได้กลิ่นแล้วขมคอเลย ถึงจุดอะไรอ่ะ โอเคไม่เป็นไร ไม่มี skip ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าวิวไม่ skip เด้อวิวจะไปนะคะ อันนี้ทุกคนมันมีแอปเปิลให้เก็บอีกแล้วนะคะ ไม่มีเนาะ ไม่ค่อยได้สังเกตเลยว่าแบบมันมีแอปเปิลหรือเปล่ามากดปุ่มแล้วก็จะมีแท่นอันนี้ออกมานะคะแล้วก็สามารถกระโดดไปได้ เอ้ยทำไมมันออกเข้าเร็วจังอ่ะเกิน โอ้โหไม่ทัน เฮ้ย แล้วผ่านได้เฮ้ยเกินโอเค อันนี้ก็จะเป็นแสงเลเซอร์นะคะ รู้สึกว่า มาเล่นแบบนี้แล้วรู้สึกแบบโทรศัพท์วิวไม่ค่อยแบบตอบสนองดีเท่าไหร่นะทุกคนคือแบบกระตุกมากเลย เออ โอเคผ่านมาได้แล้ว วิไม่ได้ดูไอ้นี่เลยแอปเปิลอะไม่เป็นไรหรอก เปิดประตูแล้วก็ไปต่อ รู้สึกว่าโทรศัพท์นี่ไม่อนุญาตให้เด็กเข้าไปในครัวซุป ยังไม่เสร็จอ๋อ อันนั้นเป็นชื่อซุปนะคะทุกคน เขาให้ไปไหนให้ไปกดปุ่ม ไปดีกว่า โอ๊ยอย่าเดินตามสิ เราใช้วิธี นี้ อึ๊บตึ๊บ กด ไม่ได้ ไปเลยไปเลย ไปไหนต่อ โอเค ลงไปเลยเย้ let's go อันนี้จะเป็นช่องฟรีซนะคะทุกคน โอ้โหคือเย็นเยือกมากแล้วก็เลี้ยวขวา อันนี้มีปุ่มให้ skip นะคะใครอยาก skip skip ได้เลยนะวิวไม่แน่ใจว่าต้องเสีย Robux หรือเปล่านะแต่เอ้ยเอา เบรกไม่ทันอ๋อโดนได้ตกใจหมดเลย น่าจะต้องใช้อะไรนะ Robux นะคะแต่วิวก็จะมาเล่นเองเนาะอึ๊บ มันต้องกระโดดใช่ไหมเกือบแล้วตอนแรกจะไม่กระโดดละ แต่ก็รู้ทันนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งนะคะ ตะลูดลงไปเลยนะคะทุกคนเนี่ย มาแล้วอุ้ยไม่ได้ดูบักแอปเปิลเลยนะทุกคน My God My God เราพลาดแล้วเราต้องมีพลาด ตรงไหนตรงหนึ่งอะ แล้วก็อันนี้ให้เหยียบบนแครอทอันนี้น่าจะเป็นมันปลามันฝรั่งอะไรอย่างงี้ ฮึบ อันนี้เป็นโอ้โหน่องไก่ใช่ไหมเนี่ย น่องใหญ่มากค่ะทุกคนใหญ่กว่าปากวิวอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นซุปหม้อที่สองนะคืออุ้ยเพิ่งสังเกตว่า หม้อเป็นหม้อที่ใหญ่มากนะคะทุกคนโอเคปุ๊บเนี่ย เซิร์ฟ ต้องขออภัยกับโทรศัพท์วิวด้วยนะคะ คือแบบน้องไม่ค่อยไหวเท่าไหร่หรอกก็คือแบบกระตุกนิดนึงนะคะ ไม่นิดแหละ โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้างๆนั่นคือขนมอะไรวิวไม่รู้จัก แต่เราเหยียบอยู่คือเราเหยียบเบอร์เกอร์นะคะ เราอาจจะโดน เท้าเขาหลายมาหลายคนแล้วนะคะ อาจจะกินไม่ได้นะคะ ทุกคนห้ามกินเด้อ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบอร์เกอร์อีกแล้วเฮ้ยเบอร์เกอร์อันนี้มันมีเม็ดสีแดงๆเลยอะเอ้ยมันมีเม็ดสีแดงๆด้วย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอาจจะเป็นไม่พูดดีกว่า เอ้ยอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้อันหน้าแดงๆอันเนี้ย เอ้า เอายังไงอะงง อ๋อ ต้องรอให้มันแบบ มาตรงนี้นะคะ เอา บิ๊ก สู้ๆนะเพื่อนสู้ๆนะ มาแล้ว ซึบ เราก็จะรอมา มีมาไหม ไม่มีนี่ น่าจะต้องมาขึ้นอันนี้นะคะปึ๊บมีมาไหม ต้องมีสิ โอ้โห ไม่มีเลย แล้วคือของเพื่อนมันมาตลอดไงของเราไม่มี ฮึบ โอเค โอเค มาได้ มาได้ ฮึบ ฮึบ โอเค อีกอันเดียว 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 ออกมาสิ ออกมาสิ โอ้โห ไม่ทันละ โอ้โห ทุกคนเหมือนจะได้แล้วนะคะทุกคน ฮึบ โอเค กว่าจะผ่าน ก็คือเพื่อนไปหมดแล้วนะคะ เหลือแค่เราเนาะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็อย่างน้อยเราก็ผ่านมาได้แล้ว อุ๊ย ตกใจ นึกว่ามีอะไรแบบจะมาดันให้เราตกนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีหมากแอปเปิลนะ คือแบบระหว่างทางวิวไม่ได้สังเกตหมากแอปเปิลเลยนะคะทุกคน ถ้าพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็จะ oh my god ทุกคน เฮ้อผ่านมาได้แล้วฮึบผ่านมาอีกแล้ว อันนี้ลองลงมาก่อน แล้วก็ไป ก็ เนี่ยโอเค เย้ ตรงนี้คงไม่มีหรอก เย้ ผ่านมาได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมา checkpoint ตรงนี้ก็จะนี่มีหมากแอปเปิลวางต่อหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร วิวไม่แน่ใจเลย มันเรียกว่าอะไรว่าวิวลืมอ่ะ วิวลืมแบบ ลืมเลยอ่ะ นั่นแหละ ไม่ใช่แซนด์วิชนะ มันคืออะไรนี่แหละ โอเค เอาเป็นว่าวิวลืมนะคะ เอ้ย เรายังคงอยู่ใช่ไหม ฉันจะจับคุณในครั้งนี้ ไหนอ่ะ <gasps> เอ้ย อย่านะ อย่า เอ้ย ทำไมวิ่งติดอย่างนั้นนะ เออ วิ่งติดอย่างนั้นดีละ ดีสุด เอ้า อะไร ตุยตอนจบซะงั้น มันขึ้นตรงนี้นะคะ จุ๊บ เอาขึ้นตู้สีน้ำเงินตรงนี้ ไม่ใช่สีน้ำเงินสิ สีแดงปะ ฮึบ โอ้จาบอดสีแล้วหนึ่ง ใช่ทางนี้ไหมใช่ เออ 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 โอ้ยเกือบ เออ เย่มาไล่แล้ว แล้วก็เดินไปกันเลย ฮึบ แล้วก็มาเปิดประตูเติม เติม เอ้าทำไมเปิดไม่ได้ โอเคได้แล้วนะคะ มีหมากแอปเปิลไหม ไม่มีเลยอ่ะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นอ่างล้างจานนะคะ เซิร์ฟ เซิร์ฟ อุ๊ย หาดมีอ่างล้างจานด้วยนะ นึกว่าแบบจะเป็นจานสกปรกสกปรกซะละ เออ ดีอยู่ ดีอยู่ กูดกูด หยอกเล่นนะคะทุกคนแรงมาก โอเค ตรงนั้นมีกล้วยด้วยทุกคน ต้องเก็บไหมอ่ะ มันต้องเก็บหรือเปล่า ถ้าจะต้องเก็บนะคะ เออ โอ้ยเพื่อนตุยเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย เดินเร็วเกิน เฮ้ย เอาเร็วมากทุกคน คือแบบมาเร็วออกเร็ว เร็วมาก แรงมาก เดี๋ยวรอให้มาใหม่นะคะ เราจะต้องมีสตินะคะ คือแบบ เออ มันก็ออกเร็วเกินอะ ฮึบ แล้วคือแบบโทรศัพท์วิวไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ไง ฮึบ ฮึบ เย้ มาแล้ว มาแล้ว แถวนี้มีหมากแอปเปิลให้เก็บไหมนะ เออ เอาปีนเฉย โอเคมา ดูแถวนี้ก่อนไม่มีนะคะ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราได้5/15แล้วนะคะ ก็คือแอปเปิลเอง ฮึบ เออ เย่ มาแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย ให้ข้ามปะเนี่ย อ๋อ ไม่ อ้าว โอเค คงให้ข้ามแหละ ตอนแรก ไม่มีอะไรนะ ก็นึกว่าไม่ได้ให้ข้ามอะไร ลงมาสิ แม่ พอฉันเดินไปแล้วก็จะลงมาเนี่ย โอเค นี่ก็มีหมากแอปเปิลวางอยู่ต่อหน้าเลยนะคะ ดีอยู่นะ โอ้ย เมื่อกี้นึกว่าจะตกแล้ว นี่มีอ่างล้างจานด้วยนะทุกคน โอเค กระโดดไปเลย ตอนนี้เราก็ได้6บักแอปเปิลแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีบักแอปเปิลอีก1ลูกนะคะ เซิร์ฟ เซิร์ฟ ตรงนี้ก็จะเป็นจาน โอ้โห เราเหยียบของเขานะคะ เขาอุตส่าห์ล้างมาแบบสะอาดสะอาดนะคะ แล้วก็มาเหยียบของเขาจนว่ามันเลยนะ เมื่อกี้วิวเอาไปเหยียบขี้ไก่มาด้วยนะคะทุกคน โอ้ my god เออ โอ้ เกือบ เออ เออ ผ่านมาได้อย่างง่ายดายเย้ เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย แล้วเมื่อกี้เราผ่านอันบักอันนั้นไหม เออ วิวผ่านบักกล้วย เอ้า โอ้โห แล้วก็แกจะเร็วเพื่อ ตุ๊บเต็มตัว เย่ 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 เออ แล้วลงพอดีนะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่ อุ้ย สนุกอะ เออ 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 เออเออเกือบแล้วเกือบแล้วอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง เออเออโอ้ยไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้เราจะต้องมีสติเออ มาแล้ว เอ้ยกระโดดก่อนสิมันจะมีแบบเป็นรอยอ่ะแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นร่องให้มันตกอ่ะ ไม่เป็นไร ซึบกระโดด กระโดดเนี่ยมันจะเป็นร่องตรงเนี้ยเนี่ยแล้วลงกระโดดอีกแล้วนะเราต้องมีสติเอาใหม่ ตึ๊บ ตึ๊บ ไม่มีไม่มีตึ๊บ ตึ๊บเอ้า โอเคตัดไปตอนที่ได้เลยแล้วกันนะคะ เราจะตัดไปตอนที่ได้นะคะเนี่ยรู้ปะพอพูดแบบเนี้ยมันจะได้เลยเว้ย เนี่ย พี่แกจะเลิศเอาใจเย็นๆนะคะ เอ้ยนี่เราก็จะลูดลงเนี่ยนะคะทุกคน จึ๊บเนี่ยคือแบบ เนี่ยมันคืออะไรวิวลืมซื้อ กระโดดขึ้นโอ้โหโอ้โอ้ คือแบบมันจะชอบเป็นอาถรรพ์นะคะช่องวิวอะเวลาแบบไม่ผ่านใช่ไหมทำอะไรไม่ผ่านแล้วพูดว่าเดี๋ยวตัดไปตอนจบแล้วคือแบบมันได้เลยทุกคนคือแบบงงมาก ซึบเนี่ยมาได้แล้วตอนนี้ก็มี8บักแอปเปิลแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบตะหลิวหรือเปล่าไม่แน่ใจเอ้าแล้วคือแบบกดกระโดดไม่กระโดดให้ด้วยนะ อ้าว อะไรอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าเราตัวหนักเกินไป ทำไมกดกระโดดแล้วเขาไม่กระโดดให้อ่ะเอ้า อันไหนหมุนนั้นหมุน อันนี้หมุนอันนู้นหมุน เร็วๆ อันนู้นหมุนอันนี้หมุน อันนั้นหมุนเย่ผ่านไปได้แล้วนะคะ ชีวิตใคร มันชีวิตฉันหรือเปล่า ตอนนี้ก็ได้9บักแอปเปิลแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือแม่พิมพ์หรือเปล่าแบบมันเหมือนแบบช็อกโกแลตสีฟ้าเลยนะคะทุกคน ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บแบบนี้เราก็ยังไม่ได้เข้าท้องใครเลยนะทุกคนเราได้กล้วย โอ้โหแล้วคือเราพลาดกล้วยนะทุกคนกล้วยก็นับนะคะทุกคนไม่ใช่แค่หมากแอปเปิลนะกล้วยก็นับนะ โอเคบักส้มก็นับหรือเปล่าใช่ เฮ้ยคุกกี้นี่ ตกเหรอโอ้โหทุกคน ฮึบ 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 เย้ผ่านแล้ว เราไปกันเลยเราไปเลยไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นแสงเลเซอร์นะคะทุกคน เซิร์ฟนี่ทุกคนอันนี้มันคือบักอะไรอ่ะ วิวดูไม่ทันอ่ะ ฮึบบักแอปเปิลเขียวเหรอหรือว่าบักชมพู่ไม่แน่ใจเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดนะคะเฮ้ยคราวนี้ไม่มีทางหนีเด็กตอนนี้คุณจะอะไรอ่ะอ่านไม่ทันอ่ะมีปืนให้ยิงไหมคะ ตึ๊บเต้าปิ้ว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  ทำไมคุณนาขี้โกงจังคะเลือดตั้ง500ตอนนี้เราก็กดหน้าจอรัวๆเลยนะคะโทรศัพท์แทบจะพังแล้วนะ ซึบโอ้10 50โอ้หมดเร็วมากเย่เลื่อนเราลดนิดเดียวอุ้ย อะไรอ่ะสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะ คือแบบดูดิคือแบบอะไรนะแม่ครัวตัวบักเอ็กเปกเราตัวบักอิปิแค่เนี้ย เขาแพ้เราอะค่ะทุกคนคือแบบ เรามีปืนดีอะนะเราก็ยอมรับอะ ตอนนี้คือเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะคะครึ่งหลอดสันดอกไม่ใช่หลอดเนาะ โอเคสไลเดอร์ let's go ซึบ เฮ้ยผ่านแล้วปะเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนแวบๆเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ปะเนี่ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะ เวลาที่สมบูรณ์ยาก อะไรอะเขาจัดเวลาด้วยเหรอทำไมวิวไม่รู้อะ เฮ้ยเขาใช้เวลาสองวิเองเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ได้ที่อะไรมีไหมอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือนั่งอีกแล้วยังไม่ <laughs> อยากนั่งเลยอันนี้เป็นระเบิดตุ้มตั้มนะคะนี่วิว นั่งอีกแล้วนี่ตรงนี้ก็จะมี รูปปั้นของคนของอันตัวละครที่เราเล่นมาเต้นงึกงักงึกงักตรงนี้นะคะทุกคนนี่น่ารักสุดๆตรงนี้วิวไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรน่าจะเป็นอีกแมปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้มานั่งกินอันนี้ก็จะมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็น่องไก่นะคะน่าอีทมากๆเลยนะคะ เฮ้ยตรงนี้มีกระโดดเร็วด้วย ซึบ กระโดดความเร็ว ความเร็วโอ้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 โห speed เส้นทางสายรุ้งนะคะ ว้าว ว้าวไปสำรวจกันค่ะทุกคนไปสำรวจ map กันเลยเย้ อุ้ย map ใหญ่มาก ทำไมไม่กระโดดอ่ะ เอาเดินไม่ได้เลย เอาบักเลยเอา โอ้ my god โอ้ my god โอเควิวคงไปสำรวจแมปไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าก็บักอยู่ตรงนี้อะนะโอเค ไม่เป็นไรหรอกเนาะไม่เป็นไรหรอกมั้งนะเอ้ยเอ๊ะ ได้แล้วนี่ เอา อะไร อะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเย้เมื่อกี้มันได้แล้วนะทุกคน เราต้องกดใหม่ปะเนี่ยความเร็ว นี่เราต้องกดกระโดด เนี่ยได้แล้วนี่นะคะทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ กับการเล่นออกจากน่าจะเป็นบ้านนะคะ น่าจะเป็นบ้านแหละ แล้วก็จะมีแม่ครัวสุดน่ากลัวนี่นะคะ คือแบบโอ้โหน่ากลัวมากอุ้ยทำไมฟันเราขาวอุ้ยผิวเราขาวมากเลยนะอุ้ยแสดงว่าแดดแถวเนี้ยทำให้ผิวเราขาวขาวซีเลยทุกคนโอ้น่ากลัวมาก ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับการออกจากน่าจะเป็นแบบบ้านแหละ ไม่แน่ใจนะคะ ก็คือก็เป็นการออกจากบ้านที่แบบโอเคน่ากลัวมากบ้านใครก็ไม่รู้หลงเข้ามานะคะ แล้วก็ Apple View นะคะ ได้แค่ 12 เองนะคะทุกคนจาก 15 วิวพลาดมา 3 ลูกแค่นั้นเองนะคะ โอเคไม่เป็นไรหรือว่าใครที่เก็บได้ 15 นะคะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกวิวได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย